ได้ยินข่าวลือว่าขาดทุนหลาย เจ้าสิฟอเจ้าสิเศร้าแจกเรามอเตอร์ไซค์ไอ้เสม
ได้ยินข่าวว่าข่าวลือว่าขาดทุนเยอะ
ครับ
จะเลิกแจกแล้วแล้วหรอมอเตอร์ไซค์
ครับ
อันนั้นเป็นแค่ข่าวลือ
ข่าวลือ
ข่าวลือ
โอ้
นะรถแต่ละคันมันก็จะมีกำไรขาดทุนบ้างกำไรสิบคัน ขาดทุนคันเดียวจะร้องทำไม ใช่ไหม
ใช่ครับป๋า
เอ อ
ใช่ครับไอ้
นะจะร้องทำไมขาดทุนแค่คันเดียวนะกำไรขาดทุนเป็นเรื่องธรรมดานะเอาเป็นแค่ข่าวลือข่าวจริงยังแจกอยู่นี่ รอส่งมอบ นะ รถจะไปส่งระยองพรุ่งนี้ Mazda บี ที ห้าสิบ แม็กใหม่ยางใหม่ก้านยกพร้อมกับนี่เลย กำลังจะยกมอเตอร์ไซค์เวฟร้อยสิบไอป้ายแดงขึ้นหลังรถแล้วก็มัดรถให้พร้อม
โอ้สุดยอด
อ่านี่ยังแจกอยู่ ข่าวลือข่าวรวงข่าวจริงยังแจกอยู่นะครับ
อือหือ
นี่หมวกกันน็อก เสื้อกันหนาว
อืม
นะของแถม นะอันนี้เสื้อ นะแขนสั้นอันนี้ ข้าวสารแหนมอาหาร
อืม
โอเคป่ะ
โอเค
นะยังแจกอยู่ นะเขาจะลือยังไงก็ช่างกลัวจะไม่ได้รถรีบมาหาไอ้เสมครับยังแจกอยู่รอฟังจากปากไอ้เสมเท่านั้นว่าจะแจกหรือไม่แจกโอเคป่ะ
โอเคครับไอ้
จะไปฟังคนอื่น นะไปไปฟังคนอื่นว่ามันจะเศร้าแจกแล้วบ่ขาดทุนหลายได้เห็นมันรีวิวลงมา เออ ขาดทุนมันก็มีบ้าง แค่ไม่ได้ มันกำมันพูดแต่เรื่องขาดทุนมันกำไรเป็นสิบสิบคันขาดทุนคันเดียวมันจะเป็นอะไรใช่ไหม
ใช่ครับ
เออไม่ใช่ขาดทุนทุกคันนะก็ควรจะต้องเลิก
ปิดโชว์รูมหนี
เออแต่ไม่ใช่บอกว่าเออจะขาดทุนทุกคัน นะเอายังแจกอยู่นะครับนี่ก็รอส่งมอบ นะระยอง พรุ่งนี้รอรับได้เลย นะน้ำมูกน้ำมันเป็นไงเต็มถังหรือยัง โอเคน้ำมันเต็มถังเปี้ย เติมน้ำมันให้เต็มถังน้ำมันเครื่องของเหลวกรองเครื่อง น้ำมันเครื่องเกียร์เฟืองท้ายภาษีพรบต้องครบ นะ พี่น้องอยากได้กระบะทำมาหากินอยากได้รถกองรถเก๋งติดต่อเข้ามาอันนี้ก็รอส่งมอบ รอส่งมอบ นะบอกว่าพี่น้องอยู่จังหวัดไหนครับไอเสมก็มี ใจบริการ บริการเฮ็ดสัญญาฮอดหน้าบ้านแล้วก็ส่งรถฟรีฮอดหน้าบ้าน
สุดยอด
ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวโอเคไหม
โอเคครับไอ้
ข่าวลือว่าจะเลิกแจกอันนั้นมันข่าวลือข่าวปลอม ข่าวจริง รอฟังไอ้ยังแจกอยู่แจกต่อและก็ยังไม่ยอมหยุดนะครับโอเคป่ะ
โอเคครับ
ซื้อรถยนต์แถมมอเตอร์ไซค์ไอเสมรถซิ่งจัดให้เวฟร้อยสิบไอป้ายเดียวอ่าป้ายแดงนะที่นี่ที่เดียวไอเสมรถซิ่งจัดให้พิมพ์คำว่า
โคตรสุดโคตรสุดโคตรสุด
ไอเสมของแท้ไอเสมคนจริงไอเสมจัดให้ส่งฟรีฮอดหน้าบ้านแจ๋ว